ทั้งหลายอาศัยอำนาจประโยชน์สิบประการหนึ่งเพื่อรับว่าดีแห่งสงฆ์สองเพื่อความอยู่ผาสุกแห่งสงฆ์สามเพื่อข่มบุคคลผู้ให้เกิดได้ยากสี่เพื่อความอยู่ผาสุกแห่งภิกษุผู้มีศีลเป็นที่รักห้าเพื่อป้องกันอาสวะอันจักบังเกิดในปัจจุบันหกเพื่อป้องกันอาสวะอันจักบังเกิดในอนาคตเจ็ดเพื่อความเลื่อมใสของประชุมชน
ที่ยังไม่เลื่อมใส
แปดเพื่อความเลื่อมใสยิ่งของประชุมชนที่เลื่อมใสแล้วเก้าเพื่อความตั้งมั่นแห่งพระสัทธรรมสิบเพื่ออนุเคราะห์พระวินัยโยภวังนาวิชานาตินาโสราคติโกคานังเอวังสีรังอาชานันโตกิงโสรักขยสังวรังชนเหล่าใดไม่รู้จักโคชนเหล่านั้นรักชนนั้นรักษาฝูงโคไม่ได้ฉันใดภิกษุก็ฉันนั้นเช่นกันเมื่อไม่รู้จักศีลฉะไหนเธอจะพึงรักษาศีลไว้ได้เล่า วัตตังอปริปุเรนโตนาสีรังปริปุรติอาสุทาสีโลทุปัญโยจิตเตขะคังนวินทติภิกษุผู้ไม่บำเพ็ญวัดชื่อว่าไม่บำเพ็ญศีลผู้มีศีลไม่บริสุทธิ์สามปัญญาย่อมไม่ประสบเอกัคคตาจิตวิขิตาจิตโตเนกัคโคสัมมาธัมมังนปัสสติอาปัสสะมาโนสัทธัมมังทุกขานาปริมุจจติผู้มีจิตฟุ้งซ่านมีอารมณ์มากย่อมไม่เห็นธรรมโดยชอบเมื่อไม่เห็นพระสัทธรรมย่อมไม่พ้นจากทุกข์ยังวัตตังปริปุเรนโตสีลัมเปปริปุรติวิสุทธสีโลสัพปัญโยจิตเตกะคัมปีวินทติภิกษุผู้บำเพ็ญวัดชื่อว่าบำเพ็ญศีลผู้มีศีลบริสุทธิ์มีปัญญาย่อมประสบเอกคตาจิตอวิกิตาเตติโตเอกโคสัมมาธัมมังวิปัสสติสัมปัสสะมาโนสัทธัมมังทุกขาโสปริมุจจติผู้มีจิตไม่ฟุ้งซ่านมีอารมณ์อย่างเดียวย่อมเห็นธรรมโดยชอบเมื่อเห็นพระสัทธรรมย่อมพ้นจากทุกข์ได้ทัสมาหิวัตังปุรยาชินะปุตโตวิจักขโนโอวาทังพุทธเสทัสสะตาโตนิพพานามิหิติเพราะเหตุนั้นแล โอรสของพระชินเจ้าผู้มีปัญญาเห็นประจักษ์พึงบำเพ็ญวัดอันเป็นพระโอวาทของพระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐแต่นั้นจะถึงพระนิพพานดังนี้แล ยสินทรยานิ สมาทังคาตานิอาสายถาสารถินาสุทันตาปะหินามานัสสะอนาสวัสสะเทวาปิทัสสะปิหายันติตาทิโนอินทรีย์ทั้งหลายของภิกษุใดถึงความสงบแล้วเหมือนม้าอันนายสารถีฝึกดีแล้วฉะนั้นแม้เหล่าเทพเจ้าย่อมกระยิมต่อภิกษุนั้นผู้มีมานะอันละแล้วผู้หาอาสวะมิได้ผู้คงที่